วัสดีครับ ช่องอั่งเปาลำเพลิน Official นะครับ ถึงงานแล้วครับพี่น้อง หมูเด้ง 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 ถึงงานแล้วค่ะ สถานที่ขึ้นมากรวงดีแท้
โอ้มันลม
มันบ่สุดลูกคุณได้เนี่ย ชุดลูกคุณนะเนี่ย
ลูกคุณ
โอ้ยอย่ากระซ้ำ
ลูกคุณทาสเหรอ
เอ้ยปกติเขาถือขวดรองเขาถือขวดน้ำเป๊ปซี่
สวัสดีครับ
นี่กูสิไปกดไปหาเฮ็ดสติกเกอร์นี่มาติดข้างรถเฮาเถอะ
อัตซีเหรอถ้าขนาดไปซ้ำนี่เขาใจทั้งฐานไม่ได้ว่ารถอันมาล่ำบ่
บ่เอาอีก
เอาอีกเดี๋ยว
เออเอาอีกข้างประตูเฮา
ประตูเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ป้าโถ
หลังจากนั้นมาปิดแก้ว
ก็ได้กิ้งเกียร์ขี้ตม
ยิ่งเก่งกี่ตัว
ก็เลยเกียร์ขี้ตม
สนุกไหมครับเมื่อคืน
ว่าจะตามไป
อีโบดอีโบดบ่เลิศให้สู่
โอ้
พี่น้องครับสวัสดีครับ ยังมาทันสื่นอยู่ มากระตื่นไหม ว้าพี่น้องสันฝนตกเนี่ยว่าเป็นอยู่ได้เนี่ยดินแดงปะเนี่ยหาเต็นท์กันครับอันนี้หาเต็นท์ที่อยู่ก่อน ผ้าม่านเอลซ่า งานอะไรนี่ เห็นเต็นท์แต่ของแล้วโอ้ยลืมเอานี้มาลืมเอาหมอนกับผ้าห่มมายังยิง มันนี่คือเรียบร้อยเร็วแท้แม่หวัดดีจ้าได้ยังกินนั่นอ๋อเต็นท์แล้วครับ เรียบร้อย ลืมเอาอันนั้นมาตัวนี้ เบิ่งหน้างานกัน เป็นจั่งใด โอ้ ร้านค้าสูงหลายแท้ ต้องออกไปดูละ ต้องออกไปชม เอาไปทางพุ้นครับ แล้วอีหยังคือใหญ่แท้ ข้างหลังเป็นสระน้ำบ่ อิหยัง ป๊าด สระเลิกคักตัวนั้น พ่อสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ ป๊าด สระคือเลิกแท้ ฮะ ถ่ายอยู่เด้ล่ะแม่ มื้อละสองคลิป ปื๊ด สระหยังมาเลิกแท้ ถ้าสมมุติว่าอันน้ำท่วมเต็มๆ พี่น้องโดดลงไปคือสิดึได้ คือสิมุดฮอดเนาะ โอ้ย อยากขุดสระเล็กๆ แบบนี้ไว้หน้าบ้านจังเลย เอาไว้ว่ายเล่น <laughs> แซม ไปขุดอยู่หน้าบ้านไหม เล็กๆ เอาไว้ถวายเล่น เลิกลงประมาณ 10 เมตรได้บ่นี่ ฮะ
รุดละ 30 เมตรวะนี่
30 ประมาณ 40 ปลูกสระ ทำสระเล็กๆ ไว้หน้าบ้าน เอาไว้เลี้ยงปลาคาร์ฟ กด มีสระเล็กๆ ไว้หน้าบ้านได้ไหม นี่ไหม เอาไว้เลี้ยงปลาคาร์ฟ สันผู้ใดไปรถ เอาหมอนมาฝากให้แหน่แม่เด้อ
เบิ่งเด้อ
นี่ สระเล็กๆ <laughs> มึงขอไปเบิ่งสระเล็กๆ กด มึงว่าตกลงไปหนึ่งว่ารอดบ่
พ่อแม่สวัสดีครับ
อีกดสระเล็ก
คือเพิ่นเอาไว้เลี้ยงปลาทีนี้
เลี้ยงปลาคาร์ฟ
ไปดูเล่นบ่
เออ ว่ากู สมมุติว่ากูเล่น กูสิเอาปลาดุก เอาปลาเข็ง ปลาซิวมาสอดปล่อยด้วยนี่
เออ เป็นไง
นี่
กูจะหันไปทางเพิ่นหลาย เพิ่นอาบน้ำอยู่
ว่าเป็นหยังมันบ่เห็นเพิ่นดอก
ไปยามเบิ่งหน้างานบ่เฮา
ไป แต่เพิ่นไปรถ มึงเอาหมอนกับผ้าห่มมาให้หน่อยเด้อ
เดี๋ยวมันไปย้อนมึงได้เลยนะ
นั่นเหี่ยวลง ขอไปเหี่ยวลงสาร ลงไปเหี่ยวสาร
โอ้ย บ่ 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 บ่
จะอีเต็นท์เราอยู่
เอาอีนี่กายเต็นท์มานะสู
นั่นเด้
นี่เด้
นี่แม่
โอ้ย
โอ้ สั่งบ่ถามตำตาเนี่ยเนาะ
เห็นเด้อ ว่างั้นก็บ่เห็นเด้
อุ้ยเนาะ ปรากฏเฮาอยากไปทางพี่ ช้อปปิ้งผู้ใดไปรถไปเอาหมอนกับผมมาให้นำเด้อว่าสินอน แต่วันนี้สิบ่นอนอะสิถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวสัก3-4คลิปก็พอ
ได้จัก10คลิป
ปวดในข้อพี่น้องเอ้ยมาขึ้นนักมองกันไปครับ
เฮ็ดอิหยัง
เมื่อคืนหนักเกินไป พี่โบยไปด้วยเสียงดังชิบหายเลยไอ้บัดนี่
เมื่อคืนพี่นอนพี่เลยไม่รู้ว่าใครทำอะไร พี่นอนตั้งแต่เก้า
นอนเหมือนกันนะ
นอนตั้งแต่2 ทุ่ม
นอนตั้งแต่3 ทุ่มนะครับ
เมื่อคืนเขาทำอะไรกันเมื่อคืนนอนตั้งแต่2 ทุ่ม เมื่อคืน ก็นอนตั้งแต่2 ทุ่มไงเมื่อคืนไม่ได้ทำอะไรก็เลย เห็นอีกดบอกว่ามีอะไรทำก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน
ไม่รู้นอนเหมือนกัน
<chuckles>
แล้วจากนั้นก็นอนเลย3-4 ทุ่มก็นอนเหมือนกัน
ใช่
อันนี้นะครับเก็บบัตรน่าจะบัตรนะครับ
ปากช่องนี่นี่
อันนี้เราอยู่เขาใหญ่นะครับ
เอาเหาะ
อันนี้เขาใหญ่อันนี้เขาไม่รักนะครับ
อีสัตว์ โอ้โห กินน้ำแน่
พี่ปาพาผมไปยิงปืนนะ
โอ้สิ หาอะไรอีสก่อน
บู๊ย ฝากมาแล้วนะครับฝากว่าที่สุดนะครับ
หลังเวทีที่จอดแบบว่าประมาณ100 ไร่ มื้อนี้บ่ยากหม้องจอดรถ ยากแต่ว่าสิมีคนมาเอาทิปมาให้บ่มื้อนี้ หั้นล่ะ
มีคนรู้จักเขาบ่
เออสิมีคนรู้จักเราบ่วะ โอ๊ยคือเมื่อยแท้กด ย่างไปดู
เป็นหัวเนี่ยต้องอยู่งานพี่หรืองานเนี่ย
งาน
อ้อมตั้งสีไปซื้อ
อ้อม
แล้วก็
บ่ล่ะอันนี้เขาทันได้ปิดซื่อๆ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง โอ้ย
ป้าดแล้วมาไก่ที่เก่งเป็นตาหักแต่ว่า คือว่าเป็นอัน ผู้ชายคนไหนประเทศแท้เป็นไทยเจ้าของ
ต่อแล้วติ ตอนนี้ถ้าซื่นใหม่พี่น้องทันได้เอ๋อโอ้เอ๋ออยู่ แล้วเราก็ย่างขึ้นภูแท้นี่ อีหลี เรากำลังย่างปีนภู โอ๊ยอยากกินไอติมกดเลี้ยงไอติมแหน่ นี่แหม
ไปซื้อเกือบไม่
เอาไอ้10 บาทครับ เอากะทิครับ
นี่ถ้าเกิดแบบนี้ไหม
มันเป็นรองเท้าผู้หญิงเหรอ แม่สวัสดีค่ะกดมึงเปลี่ยนเกิบในอีหลีมันใส่คุ้มเกินไปแล้ว
ไม่ค่อยใส่เกือบได้ดิ
พี่
เอามันทนได้ไหมเกือบผู้ไหนกับบ่คือเกือบผู้นี้
แล้ว บ่ได้มันเหยียบตะปูเข้าเด้อเด้นั่นรุ่นนี้อีหลี
เกือบมันได้เด้อ
เกิบหมาหรือเกิบหมา
เกือบมัน เอา มัน
มันใส่บ่ได้มันมีแต่คู่ย่อย
เกือบรุ่นนี้หาใส่ข่อยมันบ่ได้นี่แม่ตีนข่อยใหญ่แม่ เอ้ยอันนี้49 บาทติแม่บ่สิใส่ได้อยู่บ่พุ่นนี่
เออ สีดำสีดำมีบ่ เออนี่มีรุ่น
เอ๊ะ
กดเอามาจ่ายเพิ่น 10 บาทเร็วๆ กดเอามาจ่ายเพิ่น 10 บาท มีเงินสดบ่
สแกนได้ปะครับ
โอ้ 10 บาทก็สแกน เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
โอเคครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ